รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่น้องจับนะคะ
ขอดมกลิ่นน้องกัฟหน่อย
ไม่ยังไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะมาดมพี่ต้องดมคนแรกค่ะ
มันไส้
เผือกร้อนตอนบ่ายครับ กลับมาแล้ว
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
โอ้โหจอดง่ายมาก ๆ เลยนะคะ กับ All New Isuzu D-Max Highlander นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าเขามีกล้องมองหลังนะ มันก็เลยทำให้จอดได้สบายสบาย วันนี้เผือกร้อนค่ะ ร้อนระอุจริง ๆ เพราะว่าหนุ่มคนนี้นี่ฮอตแล้วก็มาแรงมาก ๆ จะเป็นใครไปไม่ได้ น้องกลัฟละสิ เดี๋ยวจะเข้าไปหาน้องไปกันดีกว่าค่ะ ไปจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเผือกร้อนตอนบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าบูมเนี่ยอยู่กับตัวพ่อแล้วก็ตัวแม่นะคะ ของวงการอีเวนต์เมืองไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาคงจะต้องมาเป็นมิตรบูม แต่ตอนนี้เขากลายเป็นมิจฉาชีพไปแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วยไปดูค่ะเขานับแบงค์อยู่ตรงนั้นค่ะ คุณไดคะคุณพีเคคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณคะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ะ
นี่แหละตัวพ่อตัวแม่ของแห่งวงการอีเวนต์
ค่ะปกติเนี่ยเป็นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าวันนี้เป็นมิจฉาชีพ
ซึ่ง มิจฉาชีพแล้วไม่เท่าไหร่อีเวนต์ไม่มีช่วงนี้คือมาหยิบเงินน้องเขาไม่ได้ข้างหลังเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่กล้องคะ insert ฝั่งนู้นมีอยู่เนี่ยยังไงเดี๋ยวขอไปก่อนนะ
มา
เฮ้ยไม่ได้ไดไม่เอา
คะ
ไม่ได้
นี่
ได
พี่พี่ไหน
ได
เดี๋ยวฉันหยิบมาให้ดูแป๊บนึง
ได ไม่ต้องอย่าไปยุ่งเขา
นี่
อะไร
เขามีมาอย่างนี้เลย
เท่าไหร่
นี่
หนึ่งสองสามสี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กราฟกันกันแล้วกันนะครับว่า
หนูเอาสีนี้อุ้ย
พอเอาไอ้นี่พอมาอยู่ช่องสามแล้วมันสนุกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับผมแต่ของ
หนูเอาสีนี้
นี่มันของแฟนคลับเขาไม่ใช่เหรอเอาไปวาง
แฟนคลับเขาเอามา support
เอาไปวางอย่าไปยุ่งของเขา
เอาไปวางเดี๋ยวหายไปสักใบหนึ่งอ่ะต้องคืนเป็นแบงค์สีเทาเลยนะ
อย่าไปยุ่งของเขาเข้าใจไหม พวกนี้ก็ชอบเล่นอะไรเนี่ยบ้าจังเลยนะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยคือไม่ได้มานี่ตัวพ่อตัวแม่ของวงการอีเวนต์นะคะจะมาอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้เลยเพราะว่าแฟนคลับแน่นเนืองมากๆนะคะเป็นการ
อืม
welcome น้องกราฟ
ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไปที่ไหนเนี่ยแฟนๆเขาจะไป support เต็มที่
ใช่
ในทุกๆเรื่อง
ถูก
รวมไปถึงเรื่อง
อาหารการกิน
อืม
ดีมากจริงๆพี่พีเค
ได้ข่าวว่าอาหารเยอะมากใช่ไหมข้างหลัง
ช่วยเขานั่งนับแบงก์ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปหาอะไรกินก่อน
เอางี้เราเราให้พี่พีเคอ่ะนับแบงค์แล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างพี่พีเคเดี๋ยวเจอกันเค
ไปก่อนนะพี่พีเค
หนึ่งพันสองพันสามพัน
ตรงไหนล่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น
นี่เดินอ้อมไปตรงนู้นเลย นี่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 
เนี่ย และนี่เป็น food support แบบเป็นอย่างนี้นี่แกะถุงแกะถุงสิ มีแซนด์วิช มีน้ำผลไม้ อันนี้คือให้ทีมงานเอากลับบ้าน
เอาไป ไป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 เราเป็นทีมงานใช่ไหมล่ะวันนี้
เราเป็นทีมงานไม่เราเราเป็นอะไรรู้ป่ะ
นี่สิเธอเอากลับบ้าน
เราเป็นโจร
ไม่ว่าน้องก๊อฟจะไปที่ไหนมีแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานทุกคนหรือว่าลูกค้าทุกคนจ้างได้นะคะ
นี่
เพราะว่านอกเหนือจากจะแฟนคลับเยอะแล้วเนี่ยอาหารก็เยอะด้วย
ที่ไหน
เอาซอสไหมเอาซอสไหมเดี๋ยว
ไส้อะไรอ่ะ
<laughs> บูม
อืมหอยกบหอยกบปังอุ้ยเด้อันยองซโย
วันนี้คอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ค่ะ น้องเหนื่อยไหมคะ
นิดนึงค่ะ แต่ว่านางเต็มที่นางนางตั้งใจทุกอย่างนางจะมีมุมที่เราไม่รู้อะเช่นแบบไปเตรียมความพร้อมเองจากที่บ้าน เหมือนแบบเนื้อเพลงหรืออะไรที่แบบยากๆ เช่นเพลงเพลงเกาหลีเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นางก็ไปถอดเนื้อเองนะ
คือมีความตั้งใจสุดฤทธิ์เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วพอเช้ามาเขามาบอกเราว่าเออเมื่อวานถอดเนื้อมาแล้ว เราก็อ้าวขนาดกลับดึกสี่ทุ่มแล้วแบบไปนั่งทำการบ้านต่อเอง ใช่
ปลื้มปิ่มไหมปลื้มปิ่มไหม
ปลื้มปิ่มนะคือตกใจเฉยๆแบบเออนางนางไฟเต็มที่
เป็นไฟนะ เก่งและสวยแบบพี่แต้วครับผม นี่ขนาดซ้อมด้วยกันหลายรอบแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีครับ
อุ้ยเขาลงเขาตอนนี้เขามาเอ่อลงมาทำเสื้อผ้าเองแล้วค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของวงอันนี้เป็นอา
นี่
นี่
ม่า
มาแย่งรายการเหรอ
Queen Mom
คุณมามเป็น
มาแย่งรายการเหรอ
Queen Mom ของวงการอีเวนต์
วงการใช่
โอ้คุณมัมนั่นไม่ใช่พี่ พี่เป็น princess พอ
เอาพี่เอาอุ้ยตายแล้ว
Princess แห่งวงการอีเวนต์
อ้าว อ้าวพี่ก้อง
เออ
เราต้องถือไม้ด้วยเวลาเราเป็นพิธีกรอะ
อ่ะมา ว่าไง
อะไรพี่ก้องทำไมมาอยู่ในชุดเสื้อผ้าห้องเสื้อผ้า
ก็วันนี้วันนี้นะคะพูดเลยค่ะ วันนี้อยู่เบื้องหลังห้องนะคะ ที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะน่ารักมาก
ใช่ค่ะนี่เราสองคนนะคะ
ถ้าทำของหายแล้วก็เป็นเรื่องนะคะ อาพามาดูเสื้อผ้าน้องกัฟก่อนขึ้นเวที
ไหนไหนไหนเสื้อผ้าน้องกัฟ
นะคะนี่อันนี้คือชุดน้องกัฟนะคะ อันนี้นี่คือชุดน้องกัฟทั้งหมดเลย
อุ้ย
นี่พี่ก้องมาทำเสื้อผ้าเองเลยเหรอคะ
เปล่าค่ะทีมงานมาทำชุดน้องปายค่ะ นี่ชุดน้องกัฟนะคะ ชุดน้องกัฟที่ต้องใส่
นี่คนไหนขอดมขอดมกลิ่นน้องกัฟหน่อย
ไม่มูยังไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เหรอยังไม่ใส่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะอย่ามาดมค่ะ พี่ต้องดมคนแรกค่ะเนี่ยก็จะเป็นชุดไหนเพราะว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ต่างกันอย่างชุดแรกก็จะเป็น
อ๋อ ค่ะ
Fire ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชุดที่สองเป็น Color ชุดที่ชุดที่สามเนี่ย
อ๋อ
stage สามก็จะเป็น Sky ท้องฟ้า
อ่านี่ก็จะเป็น
เอออยากรู้ใช่ไหมว่าซ้อมมากี่วันเตรียมงานกี่วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยากรู้มากค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอยาก
อืม
กี่วันแล้วคะพี่ก้อง
รู้มากเลยค่ะ
ก็เตรียมงานมาเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำคราวนี้เนี่ยนอกจากทำในส่วนของ stage แล้วเนี่ยยิ่งในช่วงหลังเนี่ยนะคะใกล้จะขึ้นเวทีเนี่ย cancel งานทั้งหมดเพื่อไม่รับงานทั้งหมดเลย เพื่อที่จะรอการการซ้อมทุกๆวัน ทุกวันจะมีตารางซ้อมของน้องกัฟ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นทุกวันซ้อมร้องเพลงเอ่อซ้อมโชว์อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากๆเลย
ก้องไหนๆเราก็แบบว่าได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็เห็นความตั้งใจของน้องแบบนี้ให้พี่ก้องอวยพรให้น้องกัฟหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็บอกก่อนว่าดีใจนะคะที่น้องกัฟเนี่ยมาอยู่กับทางช่องสามแล้วก็บอกเลยว่าเห็นแววแล้วของน้องคนนี้ซึ่งมีความอดทนแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานทุกๆอย่างก็ขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆด้านที่น้องตั้งใจไว้พี่มั่นใจว่าน้องต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะน้องเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็เอาจริงไม่มีบ่นการันตีนะคะให้เหยียบหน้าให้เหยียบหน้าไม่มีบ่นเป็น professional สูงมากๆดีมากๆ
สรุปผมเป็นคุณชายแล้วครับ
หรือจะเป็นเจ้าชายของพี่ล่ะ
อุ้ย
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hale's Blue Boy
และนี่คือหนุ่มที่หล่อที่สุดของงานนี้เก่งมากสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้นะและขอบคุณน้องกัฟมากๆเลยทำให้พี่ได้มีอาหารเย็นกลับบ้านวันนี้
โอ้ ครับผมยินดีมากครับ
เพราะว่าแฟนคลับน้องกัฟเนี่ยดูแลดีมากๆเอาของมาให้ทีมงานเอาเป็นเขาเรียกว่า food support
ใช่ครับ
น้ำเครื่องดื่มขนมหวานชูกำลังทุกอย่างอ่ะขอบคุณนะน้องกัฟ
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแล้วครับ เพราะเขาเป็นคนแบบจัด food support มาให้ ขอบคุณสำหรับ food support ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนี้หรือว่างานอื่นๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
เขาบอกว่าวันที่น้องกัฟมาช่องสามวันแรกอะตึกมาลีนนท์แตกมีรถที่ต้องขนของอะของที่เอามาให้น้องกัฟอะต้องสั่งรถอะโทรมาหกล้อสิบล้อมาขนของน้องกัฟอะใช่ไหม
จริงเหรอ
ก็ประมาณนั้นครับ แต่เป็นรถกระบะรถกระบะมาขนครับ
เออ คือของของน้องที่เอาออกมาจากบูมาตั้งแต่เช้าตอนน้องยังไม่มาแฟนคลับมาเตรียมเอารถกระบะที่มันเป็นแบบเหมือนตู้เหล็กข้างหลังอะ
อืมครับ
ตั้งหลายคันขนของมาให้เออคือเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างว่าแบบมาลีนนท์แตกเลยกับการต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่ของช่องสาม
คอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่ คือเราก็ไม่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับเขาจะตอบรับดีกันขนาดนี้นะครับเพราะว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเรามาตึกมารินนท์วันนั้นประมาณเจ็ดโมงแต่พี่ๆเขามาแบบตีห้าหกโมงกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
โหเขามารอ
คือแบบ
อืม
รับ
ใช่เขาเหมือนกับอยากมาคอยส่งเราคอยแบบคอยอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือมาแล้วไม่ได้แบบว่ามาไม่เป็นระเบียบนะน่ารักมากๆเข้าแถว
ใช่
อืม
ในช่วงแบบว่าโควิดอะไรแบบนี้ด้วยแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างกับการเตรียมตัว
เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ครับผมก่อนวันงานวันหนึ่งครับก็คือพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะซ้อมครบทุกโชว์แล้ว
ก็คือจริงๆอ่ะเขาจะจะซ้อมเสร็จอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มาสัมภาษณ์เขาก่อน
อ๋อไม่
เขาก็จะซ้อมเสร็จ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถามนิดนึงว่าแล้วที่มาที่ไปของโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มมาได้ยังไง
เหมือนกับเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันของทางช่อง สาม ด้วยนั่นคือแอปพลิเคชัน สาม plus Premium ครับผมก็เลยถือโอกาสรวมเปิดตัวพร้อมผมไปเลยเป็นจัดเป็นงานคอนเสิร์ตแบบนี้ไปเลยครับก็อย่างคอนเสิร์ตนี้ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
live streaming ครับผมก็จะอยู่ในแอปพลิเคชัน สาม plus นั่นแหละครับ
โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ มากๆของเราเรากดดันไหมกับการที่เราแบบเหมือนเราต้องรับอะไรมาเยอะมาก
อืม กดดันเพราะว่ากลัวตัวเองทำไม่ได้มากกว่าครับผมเพราะว่าพี่ๆทุกๆคนรอบๆข้างผมก็คือคอยให้กำลังใจคอย support เราอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่กดดันที่สุดก็เป็นตัวเราเองนั่นแหละครับกลัวแบบพอไปโชว์จริงๆแล้วแบบเราก็เราพลาดอะไรอย่างเงี้ย
แอบได้ยินมาว่ากลัฟเดี๋ยวมันจะมีละครสองเรื่อง แต่เรื่องหนึ่งที่คือมาแรงมาก เรื่องนี้ คุณชายคุณจะเป็นคุณชายอะไรอ่ะ คุณบอกได้หรือยังอ่ะ
สรุปผมเป็นคุณชายแหละครับ
หรือจะเป็นเจ้าชายของพี่ล่ะ
อุ้ย
ถามจริงเครียดไหม
ก็เครียดครับเพราะว่ามันก็มีเพลงที่แบบเป็นเพลงสากสากลด้วยเช่นแบบเพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอังกฤษด้วยก็จะยากเพราะมันไม่ใช่ภาษาเราด้วยครับ
เกาหลีอะเนาะเห็นบอกว่าผู้ผู้จัดการบอกคือทำการบ้านหนักอะต้องไป
ต้องไปนั่งแกะ
แปลเพลงเกาหลี แกะเพลงเกาหลี
แกะคาราโอเกะอย่าง
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
นี้เลย
เราต้องไปนั่งแบบนั่งขีดคือแบบถ้าเกิดสมมุติเราเขียนเป็นปื้ดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอ่านยากเขียนมาสลังเฮเลยมันก็แล้วเป็นแบบหลายๆประโยคเนี้ยมันก็จะมึนเหมือนตามจะลายครับเพราะมันเป็นแบบคำเป็นคำเป็นคำเป็นคำมันไม่ได้เหมือนภาษาไทยที่แบบติดกันแล้วเป็นประโยคอย่างนี้
อืมอืมอืม
เราก็ต้องมานั่ง
อ๋อ
เราต้องขีดว่าแบบซาแล้วก็ติด
ขีด มาแบ่งว่าประโยคนี้มีคำเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งท่อืง
อ ม โหถือว่าเก่งนะเอาจริง
แล้วท่าเต้นล่ะแล้วท่าเต้นจำได้ไหมคะเพราะว่ามัน
ท่าเต้น
ห้าหกเจ็ดแปดนับได้เป็นร้อยแปดเลยค่ะ
ครับตอนแรกก็จำไม่ได้ครับแต่ว่าก็ต้องซ้อมบ่อยๆครับผม
ๆก็ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่าให้ติดตามน้องกราฟนะ
ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่แอปพลิเคชัน สาม plus Premium นะครับผมก็จะมีผลงานอะไรต่างๆของผมกับทางช่องสามนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มี แล้วก็ยังมี documentary ให้ติดตามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเป็นเบื้องหลังสารคดีในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ของผมครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวปล่อยน้องเขาไปซ้อมไหมล่ะ
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ครับ
สู้ๆนะคะเราสองคน
ได้ครับผม
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผม
พี่นั่งกินขนมเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านนอกนะครับ
กินเยอะๆครับพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แฟนคลับน้องกราฟด้วย
ค่ะ
โอเคแล้วก็เอามือนะวางไว้ที่อกนะแบบนี้แล้วก็
นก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 อุ้ยกำลังซ้อมอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวแซ่บนะคะ ฮอตมากๆ นี่กำลังทำอะไรคะ ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นสิคะกำลังจะขึ้น
แกะท่าเหรอ คุณแกะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรามีหลายแบบ หลายหลายท่าเลยหลายเพลงเลยใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วคุณแกะเองเหรอ
ไม่ไม่คือเราซ้อมมาอยู่แล้วแต่นี้เป็นการทวนก่อนจะขึ้นไป
ทวนทวน
อ่
ซ้อมใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะ
า นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เจ้าแม่ของการเต้นของช่องก็คือต้องยกให้คนนี้นะ
ใช่ ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับน้องกลัฟเป็นยังไงบ้างคะ
น้องเขาตั้งใจค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ มีคน support น้องเยอะขนาดนี้แล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเคยแบบว่าเออพอระหว่างที่ซ้อมแล้วร่วมงานกับน้องเนี่ย เห็นความตั้งใจของน้องมากขนาดไหน
ก็ไปไปซ้อมร้องเพลงใช่ไหมแล้วต้องเห็นว่าน้องร้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบแค่เราแบบเหมือนต้องรับผิดชอบแค่โชว์เดียวเรายังแบบโอ้โห แล้วน้องน่าจะตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบเห็นว่าน้องก็แบบพยายามเต็มที่ในทุกๆ part ทั้งไม่ว่าจะเต้นจะร้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกันค่ะ
นี่เขาได้แบบว่าเป็นแฮชแท็กใหม่เลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ดคือ
นั่นก็คือ
บุคคลข้างรัก อันนี้เราไม่ได้ถามนะ
อืม
ทีมงานเขียนบอก
เนี่ยถามแหละคนเนี้ยคิดออกมาเมื่อกี้เลยรู้ดูตาก็รู้แล้ว
ไม่พูดพูดถึงอะไรหรอพี่ไม่ได้ตามข่าวพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะเมื่อกี้พอพูดถึงโชว์เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์
อ่าฮะ
แล้วเรื่องความรักล่ะคะเราจะใช้ท่าไหนเป็นการท่าประกอบดีคะ
ไม่รู้ค่ะไปไม่เป็นเลย
เอ้ ยท่านี้ท่านี้
เอ๊
เบาๆเออใสๆเพราะว่าเวลาทำไมถึงท่านี้รู้ไหม
น่ารักน่ารัก
เพราะอะไร
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นเค้กจะเป็นน้ำแข็งใสเขาก็จะถ่ายรูปกันแล้วกันแล้วก็อย่างเงี้ยอยู่กับอาหารใน story อ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เราเห็นอ่ะสมมติขาหมู คนนั้นเขาก็ถ่าย แล้วคนนี้ก็จะ
นี่ฉันฉันเป็นตากล้องฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้ชายฉันเป็น
อ่ะคุณเป็นผู้ชายนี่คือขาหมูอยู่ตรงนี้
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแล้วถ่าย ใน story
เอ้ ยก็มาส่งหัวใจให้กันอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็รู้หมดเลยว่าเราติดตาม อ่ะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เดียวกันเพราะว่าไปได้สวยหมดทั้งเรื่องงาน
ใช่
แล้วก็เรื่องความรักสุดท้ายให้กำลังใจน้องกัฟหน่อยดีกว่า
เลิกเลิก
ให้กำลังใจเสมออยู่แล้วแล้วก็คิดว่าน้องกัฟน่าจะมีคนให้กำลังใจเยอะมากอยู่แล้วก็ยังไงเราก็ทำโชว์มาให้ดีที่สุดนะคะเพื่อแฟนๆทุกคนค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ้าว
พี่พีเค
พี่พีเค
ทำไมแอบมาคุยกับสาวอะคะ
หนูจะถ่ายรูปไปฟ้องโยเกิร์ต
ไม่ไม่ใช่
ถ่ายเลยถ่ายเลย
พี่กำลังบอกกำลังแนะนำวิธีการร้องเพลงที่ดีมันต้องเป็นยังไงเพราะเขาต้องร้องสดบนเวที
อ่ะเดี๋ยวหนูลองร้องให้ฟัง Happy Birthday
ไม่อยากฟัง อยากไม่อยากฟัง อยากฟังนิชาร้องมากกว่า
Happy birthday to
Happy birthday to
ติดลิขสิทธิ์ไหมคะเพลงนี้
you ไม่ติดค่ะไม่ติด
อ๋อโอเคค่ะ <laughs>
คุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งแขกคนพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์ทั้งตัวเจ้าของคอนเสิร์ตและก็แฟนคลับด้วย ตื่นเต้นขนาดไหนวันนี้
ค่ะ ขั้นสุดค่ะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ขึ้น perform บนเวทีเลย เป็นนักแสดงก็ถ่ายละครอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เอาแล้วนี่ร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติร้องเพลงไหม
คาราโอเกะกับเพื่อนค่ะ <laughs> แค่คาราโอเกะ
<laughs> ศูนย์ถึงสิบร้องดีขนาดไหน
สิบค่ะ
ดีมากค่ะ
แต่พวกคุณเฟกกันขนาดนี้เนี่ยจะร้องเพลงอะไรที่คอนเสิร์ตเนี้ย
รู้สึกว่า นั่นนี่ เพลงรู้ยังค่ะ
เต้นด้วยไหม
เพลงนี้ขอเป็นของต้น
ใช่ค่ะ
เธอคงยังไม่รู้
เฮ้ย
ว่ายัง
เฮ้ย
รักเธอ
ถามจริงกลับบ้านไขกุญแจเข้าประตูได้ไงคีย์หายหมดขนาดนี้
ไม่ตั้งใจ
เฮ้ยนั่นมันกุญแจ
<laughs> เริ่มซ้อมประกับยัง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เขาเป็นผู้ชายยังไง
น้องเป็นคนน่ารักอะค่ะทำงานด้วยแล้วแบบชิลมาก
อืม หน้าตาหรือนิสัยที่เด่นกว่ากัน
เขาได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
มันไส้ ก่อนที่มาคอนเสิร์ตของกราฟนี้นะไปฟังสดๆเลยกับรู้ยังสามสี่
เธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรัก
เขาเพิ่งเล่นละครกับโตโน่จบไปใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องแรกด้วยที่หนูเล่นเป็นแฟนตาซีอะ
อืม
แล้วต้องเล่นกับ ซี จี เยอะมาก ต้องจินตนาการย้อนไปแบบ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ฝึกทั้งจินตนาการทั้งสมาธิทุกอย่างคือต้องเอามาใช้ให้หมดเลยอะค่ะ
Energy เราเต็มเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
มีคนคอยเติมเต็ม energy อะไรบ้างไหม
อยู่กองเขาก็ไม่เหงาหรอก
ใช่ป่ะปกติก็ต้องคอยรายงานอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเยอะค่ะ เพื่อนเยอะใช่นักแสดงเยอะมากเลยในกอง
ไม่แล้วปกติเราต้องแบบ
ไม่ใช่อยากตีใครมากกว่าบอก
เมื่อกี้ไม่ต้องอยากตีใครนิชาเอาแขนมาอย่างเงี้ยแล้วอะ
เงียบเงียบได้แล้วค่ะเงียบเงียบได้แล้วอะแต่ไหนพี่ถามนิดนึงดิทำไมเขาไม่คบคนรุ่นเดียวกันวะเขาไปเขาไปคบแต่ตาซีทำไม
แฟนตาซี
เอาอย่างนี้ฝากกำลังใจกับน้องกลัฟหน่อยก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตนี้
กลัฟสู้ๆนะคะ เชื่อว่ากลัฟแบบสามารถทำได้ทุกอย่างที่กลัฟอยากจะทำก็เป็นกำลังใจให้ support ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องนิชาไปซ้อมต่อ
ขอบคุณนิชานะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
และเบื้องหลังโปรเจกต์ดีๆ กับน้องกัมนะคะ ต้องยกให้คนนี้เลยคุณบิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้บริหารนะคะแอปพลิเคชันคือสาม plus นั่นเอง ซี เอส สาม plus เป็นมายังไงกับโปรเจกต์นี้คะ
ครับ ก็ปีที่แล้วเนาะเราเปิดตัวสาม plus Application ที่เป็นช่อง สาม ที่จามใจคุณทำให้เราให้แฟนคลับของช่องสามเนี่ยสามารถดูสดดูย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะ
พอมาปีนี้เราก็เปิดตัวสาม plus Premium กับคอนเซปต์ที่ทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นสำหรับแฟนคลับกับศิลปินดารา แล้วก็ละครของช่องเนาะเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า The Moment ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้น้องกราฟมา มาเรียกว่าสาม plus The Moment นะครับเป็น Gulf The Next Stage เนี่ยที่จะเป็น The Moment ครั้งแรกของเรา เป็นคอนเสิร์ตที่ Exclusive เฉพาะแฟนคลับสาม Plus Premium เท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกสาม Plus Premium ของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คอนเทนต์ The Moment เท่านั้นนะ เรายังมีคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ Exclusive ของศิลปินดาราของช่อง สาม
ค่ะ
ที่สามารถที่เข้ามารับชมได้ด้วยอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเลย
ด้วยความเชื่อว่าทุกความพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ คือที่มาของสวนปันบุญ
ฉันตัดสินใจลาออกจากการทำงานในกรุงเทพเพื่อมาทำเกษตร แรก ๆ เลยเราทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งทำยาก คนเฒ่าคนแก่หลายคนก็บ่นว่าเหนื่อยท้อ เราได้แต่บอกว่าให้ทำต่อและอดทนนะคะทำเกษตรอินทรีย์ยาก แต่ก็ทำได้
แหล่งผลิตข้าวและผักอินทรีย์ ซึ่งคนปลูกเชื่อมั่นว่า คือสิ่งดีๆ ที่อยากแบ่งปันให้ชุมชน กลายเป็นความหวัง เป็นทางเลือกทางรอดให้ชาวบ้าน
เราจึงไปเรียนรู้ในที่ต่างๆ จนทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับโรงเรือนของสวทช ค่ะ
แนวคิดดีๆ กับการค้นหาคำตอบผ่านงานวิจัย ที่นำมาประยุกต์ใช้กับสวนปันบุญทำให้เกิดการพัฒนา
การที่เรามีโรงเรือนนี่แหละ คือจุดเปลี่ยนทำให้เราสามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปี เราได้รับเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร พอมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยมันเป็นเสน่ห์เป็นจุดขายและเป็นจุดเปลี่ยนของสวนปันบุญ
จากความเชื่อสู่ความสำเร็จ สวนปันบุญ ยืนหยัดอยู่ได้แบบพอเพียง
น้องน่ารักมากค่ะแม่เป็นคนแบบพูดน้อย
ค่ะ ค่ะลูก
หลับง่าย กินง่ายนอนง่าย
โหเลี้ยงง่าย
และตอนนี้นะคะก็ต้องขอเปิดตัวนางเอกใหม่ล่าสุดของทางช่องสามของเราด้วย น้องโบเมลดาที่บอกว่าใหม่ล่าสุดคือได้เล่นประกบณเดชน์เลยมนรักหนองผักกะแยงผักกะแยงมันมันคืออีหยังนี่คือ
มนต์รักหนองผักกะแยง มันคือผักที่แบบว่าอยู่กับอยู่
อ่ะน้องน้ำไหมเนาะ
อยู่ในนา อยู่ข้างๆนาค่ะจะมีกลิ่นฉุน
เอออยู่ในนา
ถ้าสมมติว่าใครแบบไม่เคยชินก็จะกลิ่นเหมือนแบบเต่าฝรั่ง
อืม ต่อฝรั่ง
เต่าเต่ากลิ่นแบบเหมือนเต่า
เต่ากินเดียวกับพี่เลยดิ
อืมแบบ เฮ้ย
เฮ้ย
กลิ่นนี้เลยค่ะ เนี่ย
เขินเลยอะเป็นยังไงคะกับการฝึกซ้อมแล้วก็ได้ร่วมงานกับกัฟนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกได้ไหมคะ
ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องค่ะ แล้วก็เวลาซ้อมน้อยมาก ก็ไปซ้อมครั้งเดียว
โอ้ครั้งเดียว
ใช
เฮ้ย
ได้ขนาดนี้
่
ซ้อมครั้งเดียวแต่เขาเป๊ะมากนะเมื่อกี้บนเวทีอ่ะ
เลยเหรอ
ซ้อมอยู่บ้านด้วยค่ะ
น้องกัฟเป็นยังไงน่ารักไหมคะ
น้องน่ารักมากค่ะแม่เป็นคนแบบพูดน้อยมาก
ค่ะ ค่ะลูก
หลับง่าย กินง่ายนอนง่าย
โถเลี้ยงง่ายน่า
อ
ใช
ืม
รัก่
น้องคงเหนื่อยอ่ะเพราะน้องต้องร้องเยอะมากใช่ไหม
ก็นิดนึงค่ะใช่ใช่สิบเก้าเพลงมั้ง
ให้กำลังใจน้องกัฟหน่อยดีกว่าค่ะ
สู้ๆนะคะ พวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้มาเสมอทุกๆงานที่น้องทำอะไรก็คอย support คอยเป็นแบบว่าต้นเสียงให้แบบแฟนคลับกรี๊ดด้วยอะไรเงี้ย ก็คอยแบบ support น้องอยู่ตลอดนะคะ สู้ๆนะลูก
ฝากละครนิดนึง
ฝากละครมนต์รักหนองผักกะแยงด้วยนะคะ ทาเบิงเด้อพฤษภาคมนี้จ้า
เอ้ยฟ้าวๆแน่ฟ้าวๆแน่
จ้า
คือสีห่อดูเด้อขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปดูน้องกัฟมาน้องกัฟคือใสมาก
เขาหน้าใสมาก
เด่นออกมาจากเวทีเลยหันมาทางนี้ใสเหมือนกันเพราะ
ใส่อะไร
ใสปิ๊ง
หัวไปทางด้านโน้น
ไม่ได้
ผมรู้น้องสาวทั้งคู่จะแอบด่าอย่างนั้นแน่นอนแต่ไม่
ไม่ดูดีอยู่ยังเป็นคนที่ดูแลตัวเองเสมอเลยเพราะบูมจะเห็นว่ายังเป็นคนที่แบบหนุ่มแล้วก็สปอร์ตอยู่
สปอร์ตเปย์
ทุกอย่าง
แน่นอน
แต่สิ่งที่เขาเปย์มากที่สุดเนี่ยนอกเหนือจากเปย์ให้คุณโยเกิร์ตภรรยาที่น่ารักเนี่ยคือการเปย์ในเรื่องของการดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
เอาจริงสิต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้คืออย่างแรกเลยฟัง
ฟังอยู่
อาหารนะกินให้ครบเขาบอกว่ากินให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพอทำทั้งหมดในร่างกายของเรานะสิ่งหนึ่งที่มันจะมาซึ่งเราเราเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือผิวหน้าอ่ะบอกแล้วผมอะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบเจ็ดปี
โห
ถูกต้องครับนี่คือหู
ไม่น่าเชื่อเลย
ปัญหาที่พวกเราจะเป็นเนี่ยไม่ว่าจะสี่สิบ สามสิบผิวหยาบผิวกร้านริ้วรอยตีนการ่องแก้มมันจะเริ่มมารูขุมขนตอนเด็กมีอยู่นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวนี้แผลขนาดนี้และยิ่งถ้ามีแฟนสวยต้องยิ่งดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นครับผม
อืมแล้วยิ่งมีแฟนเด็กด้วยเราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองคูณสองคูณสามไป
ใช่
จะบอกว่าผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณนุกเนี่ยคุณนุกที่เป็นนักร้องสมัยก่อนเนี่ยสมัยปี เก้าสิบ นุกปีนี้อายุ สี่สิบสี่ แล้วลูกสามนะแต่ผิวหน้าเนี่ยยังดูดีอยู่ก็เลยถามนุกว่านุกใช้อะไรนุกเลยบอกพี่ตอนแรกผมก็งงว่า ทีเนี้ยมันคืออะไร เขาบอกนี่คือ M-Fill นวัตกรรมใหม่ของเซรั่มมูลค่าหลักล้าน แต่ให้คุณสวยและดูดีและหล่อได้ในราคาเพียงแค่หลักร้อย เจ้าตัวเนี้ยวิธีใช้ของมันก่อนเลยนะ เปิดฝามาจิ้มไปด้านล่างอย่างนี้ คุณจะสามารถเริ่มสัมผัสเลยว่ามันกำลังทำงานอยู่ภายในเวลา ห้า วินาที มันจะเข้าไปสะกิดผิวข้างใต้อะแล้วมันก็จะซึมลึกเข้าสู่ผิวทันที ทา M-Fill เสร็จปั๊บ ทาเซรั่มและโลชั่นของคุณตามไป ใช้ หนึ่ง ครั้งอยู่ได้ สาม วัน สิ่งที่คุณจะได้หลังจากที่ผมนะใช้ประมาณประมาณครึ่งหลอดนะแค่ครึ่งหลอดเองนะ ผิวคุณนะจะดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ผิวนะจะแลดูฟูจะดูอิ่มน้ำริ้วรอยที่มันเคยมีมันจะดูจางลง ร่องแก้มคุณจะแลดูตื้นขึ้น รูขุมขนจากเคยเล็กมาใหญ่ตอนเนี้ยมันจะแลดูเล็กลง นั่นคือข้อดีของการใช้ M-Fill ทุกคนที่ลองใช้พูดเหมือนกันเลยว่ามันใช้ได้ผลจริง เพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้ M-Fill เพราะผมอะอยากให้คุณเป็นเจ้าของ M-Fill เริ่มตั้งแต่วันนี้ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือว่า Line at m f i l ที วี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ก็ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยมีอยู่ สี่ ขวดด้วยกัน หนึ่ง ขวดปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กล่องเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ได้จดเบอร์ไว้แล้ว ผมจะนับถอยหลังเลยนะ ให้คุณได้โทรมาเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันไปเร็วมาก ผมให้ ห้า นาที จากหลังจากที่ผมเข้าดาวเป็นต้นไปนะ หนึ่ง กล่องหนึ่งกล่องมี สี่ ขวด ทั้งหมดเนี่ย import จากเกาหลีทั้งหมด สี่ ขวดในนี้ หนึ่ง กล่องคือ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้ภายใน ห้า นาทีนี้ ผมแถมให้อีก หนึ่ง กล่อง สอง กล่องเป็น แปด หลอดนะครับ แปด หลอดสามารถใช้ได้ แปด เดือน นั่นหมายความว่า สอง กล่องในมือผมเนี่ยอยู่ในมือคุณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อขวดละ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หรือใช้ต่อครั้งนะ เพียงแค่ สิบหก บาทต่อครั้ง เช่นนั้นเอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง โทรได้เลยครับ ห้า นาทีจากนี้เป็นต้นไป ไปดูนะครับ ดาราหลายคนนี่เปิดใจให้กับ M-Fill และอย่างคุณหมิง นางสาวไทยของเราอายุ สามสิบแปด พี่จิ้งหรีดขาวอายุ สี่สิบหก นี่ใช้แล้วผิวดีขึ้น ผิวดูอ่อนวัยขึ้น และคุณปอนี่ก็อีกคนนะครับ ที่ถือว่าเป็นลูกค้าและเปิดใจให้กับ M-Fill นั่นเองครับผมหนึ่งขวดเล็กๆอย่างนี้ปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกล่องมีอยู่สี่ขวด เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้บอกแล้วนะครับว่าภายในเวลา สาม นาทีกว่าที่เหลือ ผมจัดให้ สอง กล่อง แปด ขวดนี้ไปเลยนะครับในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วย เก็บเงินปลายทางก็ได้ รูดบัตร โอนเงินก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือว่า ไลน์ at m f i l ที วี สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ ตอนนี้คุณเหลือเวลาอีก สี่ นาทีกว่าๆ ขอให้ทุกคนโชคดีกันละกัน
โอ้โห ดีมาก ๆ วันนี้ขอบคุณพี่พีเคด้วยนะคะ
ไปแล้วเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่พี่พีเคจะให้เราไงเราขอบคุณ
ใช่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ไปกลับบ้านพวกเรา
ซ่อนไปเลยเออนะ